สบายดีที่ใจลอยลาสบายดีลูกสบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าสบายดีหมดทุกคนมาพบพ้อกับ ช่องทิพน้อยร้อยลีลา
น้อยลอยลอย ลา รีบมาปุ้ง
กำลังสิพาลูกไปโรงเรียนชุมเจ้า มื้อนี้ข้อยจะไปสมัครเวียกอืม เวียกอีหยังก็เฮ็ดขอแต่ได้เงินเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งมื้อนี้ จะไปสมัครเวียก ไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อชุมเจ้าเด้อ สบายดีสบายดีตอนสวยเด้อพี่น้องสบายดีเด้อมาพบพ้อกับช่องทิพน้อยร้อยลีลาพากันมากินข้าวเปียกกับน้องสาวจังไหนน้องสาวมาที่เพิ่นย่างไปซื้อหยัง พากันไปสมัครเวียกซุมเจ้า กลางเว็นนะเข้าเวียกหกโมงหาสิบสองโมงกลางคืนเข้าเวียก บ่ายสองโมงแลงหาสิบสองโมงกลางคืน มันไล่เบิ่งแล้วมันบ่รอดดอก เงินเดือนก็สูงอยู่สามล้านห้าสามล้านห้าแต่ว่ากินเองเที่ยวเอง ก็เลยมาคิดใส่โอ้ เข้าเวียกแต่เช้าผัดกินเองเที่ยวเองอีก เงินค่าขยันเงินอิหยังก็บ่มี เงินค่า เงินพิเศษพิเศษเงินอิหยังก็บ่มีเลยรวมเบ็ดเสร็จอันนั้นเลยสามล้านห้าสามล้านห้าก็เลยว่า เออมีแต่ว่าสิมาคิดเบิ่งก่อน <laughs> เป็นจั่งใดแล้วสิให้คำตอบมื้อแลงว่ะ พากันมากินข้าวเปียก บ่ไหวแล้วเฮ็ดเวียกหกโมง เพื่อตื่น อย่างน้อยก็ มาฮอดร้านบ่เกินแปดโมงนี่ก็ยังไค ตามโมงละ สถานการณ์ สบายดี <laughs> มิง เว้าเรื่องโซเลกันเว้าเรื่องเวียกเนาะ มันก็โอเคอยู่เงินเดือนคันมีเวียกขยันเนาะแล้วก็เลี้ยงข้าวเที่ยงเนาะอันนี้ข้าวเที่ยงก็บ่เลี้ยงเฮาค่าน้ำมันรถก็บ่ให้เฮาเวียกขยันก็บ่มี รวมเบ็ดเสร็จในนั้นเลยราคานี่ขึ้นไปขึ้นมาเข้าเวียกแต่เช้าอีกบ่ไหว อืม
คือเรานอนก็บ่ายโมง
ทางเฮาก็บ่ได้ติดอกเวียกมันก็ง่ายอยู่มันอยู่ในร่มในห้องแอร์เนาะ
เขาสิบ่ติดเขาสิ
บ่เว้าซื่อๆเว้าแบบ มันค่าครองชีพมันสูงได้กินข้าวจานหนึ่งก็สามสิบพันซะเอาหลายเฝอกะตอนเที่ยงน้ำอีกเด้น้ำกระตุกหนึ่งสิบพันน่ะ
สมมุติว่าคันว่าเราสิเฮ็ดลูกหมดเฮ็ดกินแต่แต่เช้า
เออน้ำมันรถก็ลิตรหนึ่งยี่สิบห้าพันแค่ไหลไปละมามื้อหนึ่งเราต้องใส่จ่ายอยู่ประมาณแสนกีบ
อืม
เออก็เลยว่า เออเบิ่งก่อนแล้วสิ
เบิ่งก่อนปรึกษากันก่อน
เออปรึกษากันก่อนแล้วจักหัว ฮ้านบักใหญ่ บัดนี้ความรับผิดชอบพัด เงินครบเงินบ่เสียพัดให้ผิดชอบนำกันเบิดเออก็มีแต่อาจับเนาะแค่ว่าเงินบ่ครบผู้ใดเข้าเวรในห้องน่ะเนาะในกล้องก็มีก็ต้องจับผู้นั้น บุคคลแล้วแหละเนาะคันกระทำผิดก็
อืมอันนี้บ่ถูก
เอออันนี้ผัดความรวมสมมุติเงินขาดไปก็แม่นต้องได้หารกันต้องเสียนำกัน ก็เลยคิดไปคิดมา ไปคิดเบิ่งก่อน
นั่นแหละเรายังตัวนี้แหละเราคิดน่ะตัวเรื่องเงินเสีย
เฮาบ่ฮู้ได้คนมันสิเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าแค่เจ้าก็ต้องจับโจรพู้นแหละจับผู้กระทำผิดพู้นแหละแต่ว่าเงินบ่ครบเงินขาดอันนี้ผัดความรวมเลยก็เลยว่าอ้ายเปลี่ยนผักให้เฮาแหน่เฮาบ่เฮาบ่กินผักอันนี้
กับ อืม
ได้ได้ก็
ม่วงอันนี้เลยแค่ผักบัวลพามายังน่ะแซ่บอยู่หอมรวม
เออพักหยังนี่น่ะบ่
จักเขาเอิ้นผักหยัง
นางโต
ฮะ
ตังนางโตพักป่าน่ะ
มันหอมอยู่
แม่นบ่คือผักกะแยง
หาก หากบ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้ยลองลองกินลองเบิ่ง
อันนั้นมีผักตัวหนึ่งเฮาว่าน่ะบ่มักผักหยังเกาะผักแพรวบ่เออก็ลองกินอยู่
ลอง
เออตัวนี้ยังบ่ทันลอง
เปิด มันยังก็เปิดเปิดใจเบิ่ง
เขาลืมบอกเราว่าเราบ่เอาผักหั้นนะ
ให้ข้อยก็ได้จะบ่เอา
เออเราบ่เอาผักลุงเอ้ย
เออก็
ปานนั้นแล้วเราเอาให้
ปลาเมียนหั่นแหละ
เราลืมบอกเขา
พากันมากินเฟอเจ้าจักหน่อยเฟอมาขาประจำอยู่ที่หน้าตลาดนี่แหละ
เออเออเออ
เปลี่ยนผัก
เอาของเจ้าได้นี่
เขาก็ จ้าของข่อยได้แล้วได้แล้วพี่น้องมามาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้อข้าวเปียกหมูกรอบต้มเปื่อยๆมามามาปรุงกันเลย
กินอยู่นี่ก่อน กะเพราสองกล่องรวมกะเพรารวมสองกล่อง
ปากงาม
ปรุงข้าวเปียกกันเด้อพี่น้องเด้อน้ำตาลเผลอๆกินบ่หมดแต่เดี๋ยวนี้ฮะถ้วยหนึ่งก็ยังบ่หมดว่าซื้อมาให้กินบ่หมด
สิเบิดอยู่บ่นี่
แต่มันอยู่ตัวเลย
สิเบิดอยู่บ่
กินพวกเส้นน่ะนะ
อันนี้สิเบิดอยู่บ่นี่
บ่หมดตำซากินก็บ่หมดเบิ่งกะยังบ่ได้ซีมเลยจะปรุงไปก่อนเลย
อืม
<laughs> ซีมนำหลังอ่า
ของลาวคือข้าวเปียก
เวียกห้องการน่ะเอื้อยเว้าว่าเข้มจังได้เวียกง่ายๆสบายแล้วมาสมัครอยู่นี้แล้วว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาอะนะ
ข้าวเปียกนี่นี่
ฝึกเวียกก่อนเจ้าสอนเวียกให้เฮาหน่อยหนึ่งแล้วมื้อหน้าเฮาจั่งสิไปสมัครจักหน่อยไปเพิ่นว่าเขาให้เขาเขาเขาคอมเด้ซะคอมคิมก็บ่ได้จับจักปีแหละ
โลหนึ่ง ก็หา งานตก
อืม
เรียนจบมาบ่ได้เฮ็ดเวียกอืมแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วมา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 กินกันเลยแม่กระเบื้อสุมเจ้าแม่กระเบื้อ
มันก็มาตอมไปอยู่นี่อะไรนะ
มีมาอีกแล้ว
มันมาบอกเลขว่าดิมื้อแรกนี่มันสิออกอีกนี่
ข้าวเปียกเอาหมูหมูไก่
ไปอัดคลิปลงเขาเบิ่งได้มิน
เบิ่งแต่มันบ่ได้ไปเด้ซะ
แม่นบ่
ไอ้เทพบ่ได้มาเมื่อย
อืมเผ็ดเผ็ดเจ้าแต่เผ็ดน้อยเดียวนั่นก็เผ็ด อืมอาหารเช้า กินเส้นอีกแล้ว ข้าวเปียกนะแต่ละเช้า
ผักไว้ที่เปียกบางทอน สดร้อนๆเด้
โอ้สนอนอยู่ดอกปัดเวลาเขานอนดึกไง นอนบ่ดึกกับบ่อยากคือกันนะกินแต่ข้าวเปียก
มันบ่อิ่มท้อง
มื้อหน้าต้มข้าวเปียกเขาเด้อสิแสนหากระดูกก็มีอยู่โลหนึ่งไปซื้อกระดูกมาเม็ดโลหนึ่ง ต้มข้าวเปียกเขา โอ้สุดยอดเลยเห็ดข้าวเปียกเขา นะว่าแซ่บมีไง หวานเผ็ดนะมันก็หลาย หั่นบักใหญ่เดี๋ยวเป็นติ๊บพูละ
อิหยังเกาะหายัง
เจ็ดคน ครับเรา
อืม ขาดไปเจ็ดคนอู้ เอาหอดสิบเลยบ่ ป้าของพนักงานบ่เข้ามาให้มันครบแหน่ บ่มีผักว่าซั้น เขาผักเพิ่มเงินให้แล้วบัด
อืมแถมขาดบ่ฮู้สาเหตุ คูณสอง บ่เราเอา
มันสิบ่คูณเอาสาม
ทางเราก็เว้าอะไรเพื่อแม่นซื้อที่พอ
อืม นึกว่าหาในขายดีไป
อืม
ต้องมานั่งให้คนเขา
เราผักบุ ช่วงหนึ่งเราผักเลยเราไม่ได้เปิด มีหมดแต่ก็เบิ่งว่า มันครบเลย
อืม ลาบก็มีอีก
<laughs>
ได้อยู่
แม่นแม่นแม่น โอ้ยหายไปแสนก็ได้เป็นแสน
ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อคุณเจ้าเด้อ จะดอกกันสิพากันออกเมื่อละ กำลังพากันเมื่อสุดเจ้า แม่นเขาพูดว่าโหลดนะมิน โอ้สุดยอด ดำหน้านะคะ พากันดำหน้าแล้วเลย
ไว้
แต่ข่อยยังบ่ทันได้ กล้ายังบ่ทันโตทางนี้ดำแล้วหมดแล้ว เฮือนเจ้าหั่นแหละ
เลยไปเลยเนาะ
เออ
อยู่ในน้ำมันตอนนี้นะ
ปฐมน้องคุณลูกตอนใหม่ น้องคุณเนาะ
ไป
ค่ะ ได้ถอนำปลาปลา
มาแล้วยังไม่ได้ห้างกับไทยทางคุณนะ